สวัสดีครับอิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็จะนำมีดหลวงพ่อรุ่งแล้วก็ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ มาให้ชม เป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องนะครับ เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ทั้งสองเล่มนี้ก็จะมีขนาดความยาวที่ใกล้เคียงกันนะครับ หลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลด้ามไม้ฝักไม้ความยาวจะอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับ 7 นิ้วครึ่งเนาะ ใบ 4 นิ้วแล้วก็ ของหลวงพ่อเดิมที่เป็น ด้ามงาฝักไม้จะอยู่ 5 นิ้วใบ 3 นิ้วนะครับ เป็นขนาด ปากกาแล้วก็ขนาดพกพาเก่าแก่สวยงามทั้งคู่เลยนะครับ มีเอกลักษณ์ที่งดงามแล้วก็ลงตัวด้วยกันทั้งสองแบบเลย เดี๋ยวอ้ำจะให้ดูหลวงพ่อเดิมก่อนนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเล่มนี้งดงามมาก ด้ามเป็น งาช้างนะครับ งาออกสีนวลๆนะครับ สีไม่ได้เข้มอะไร หายากนะครับ แล้วก็กันตรงนี้เป็นทองเหลืองหรือทองฝาบาท เหมือนกับแหมเขาเลย เป็นศิลปะยุคต้นๆ เสมาใบโพยุคต้นๆนะครับ วันนี้บรรยากาศค่อนข้างครึ้มฟ้าครึ้มฝนพอสมควรนะครับทุกคน เพราะฉะนั้น การถ่ายรูปมีดออกมาถ่ายวิดีโอมาเนี่ย ถ้าเห็นไม่ชัดตรงไหนก็ต้องกราบขออภัยมาณตรงนี้ด้วยนะครับ พยายามจะถ่ายให้เห็น ชัดๆ แต่ว่าแสงน้อยเหลือเกิน ดูความเก่าที่อยู่ตรง ใบมีดนะครับ เก่าลึกชัดสวยมากเลย ขนาดเล็กกระทัดรัดพกพานะครับเหน็บใส่กระเป๋าได้สบายเลยนะครับ ทั้งสองเล่มเลยครับ ลองเลือดลายกระดูกงูสวยมาก ข้างเขาแน่นแห้งแก่งสนิทดี ไม่มีโยกไม่มีคอนนะครับ มีสภาพดีเก่าแก่มากเลยได้มาจาก ผู้เฒ่าผู้แก่เลยนะครับตระกูลนี้นี่มีของสวยๆมีสวยๆวัตถุมงคลสวยๆของหลวงพ่อเดิมแล้วก็หลวงพ่อรุ่งเยอะมากเลย ก็แบ่งท่านมาได้หนึ่งเล่มนะครับ อายุ 90 กว่าปีเกือบ100 ปีแต่ว่าสภาพยังเดิมๆสวยๆนะครับ เก่าแก่สวยงาม ด้ามงาฝักไม้กระทัดรัดนะครับ ใบมีดออกเหล็กสีดำๆเหล็กอาถรรพ์นะครับมีส่วนผสมของพวกตะปูสังควานอนแล้วก็พวกแร่เหล็กน้ำพีเป็นต้น เก่าแก่สวยงามนะครับ งดงามมากเลย แท้ดูง่ายนะครับ ใครชื่นชอบสนใจมีดขนาด ปากกาหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ติดต่อมาสอบถามกันได้นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์ทิ้งไว้ใต้คลิป งดงามมากเลยครับ แม่รัดฝักนะครับที่เป็นทองฝาบาททั้ง3เส้นก็ยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ ไม่มีหายไม่มีแหว่งนะครับ ที่เหลือก็จะ ตามสภาพความเก่า และร่องรอยตามการใช้งานบ้าง นิดๆหน่อยๆนะครับ ต่อมาหลวงพ่อรุ่งนะครับ หลวงพ่อรุ่งเล่มนี้ต้องบอกว่า เนื้อหอมมากๆเลย ลงกี่ครั้งก็จะต้องมีคน ทักไถ่ถามไถ่กันเข้ามาไม่ขาดสายนะครับ เพราะว่าเล่มนี้เขาสวยจริงๆ แล้วก็เป็น ยุคแรกๆหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลเลยนะครับ ที่เริ่มทำมีด ลักษณะ เนี่ยจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็คือ จะมีด้ามไม้ที่เป็นทรงป้องๆแบบนี้นะครับ มีตะกรุดใหญ่ด้วยนะ ตะกรุดใหญ่ตรงท้ายด้าม1ดอก ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ มีดทรงนี้หายากมาก หายากสวยงามแล้วก็คุ้มค่า เป็นเล่มแรกที่ผมได้มาเลยนะครับสำหรับหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลเล่มนี้ ด้ามไม้ฝักไม้รัดหวายเก่าๆเลยนะครับเนี่ยครับหวายเก่าๆจะดูง่ายมาก สีจะมี ออกเหลืองแก่ๆ แล้วก็จะมี ลวดลายของหวายนะครับ แตกระแหงดูไปดูมาคล้ายๆงาช้างเลยนะครับ ใสแห้งมากเลย เก่าแก่อายุเป็นร้อยปีนะครับ มีดแทบไม่สึกหรอเลย ผ่านการเก็บรักษามาได้เป็นอย่างดีกันเหล็กดำนะครับ ตะกรุดใหญ่ตรงนี้ก็สวยเหมือนจะเป็น ตะกรุดเงินนะครับ และที่สำคัญนะครับ ตะกรุดข้างในเขาตรงสันใบมีดมีถึง9ดอก แล้วก็เป็น9ดอกที่สวยงามแล้วก็ชัดเจนมากๆ แสงน้อยนะครับ จะดูยากนิดนึงแต่ต้องบอกนะว่าถ้าได้ไปคุ้มค่านะครับ ตะกรุด3กษัตริย์นะครับ เงินทองนาคประมาณนี้เนาะที่เขาเรียกกัน สวยงามชัดเจนนะครับ ของจริงจะ สวยกว่าในวิดีโอเยอะเลย สวยงามชัดนะครับ แต่ว่าวันนี้มันมืดก็เลย จะมองค่อนข้างยากหน่อย ใบมีดก็สวยนะครับ ขนาด 4 นิ้ว เสมา เปลวเพลิง ลึกลายชัด อายุก็เป็นร้อยกว่าปีได้นะครับ หลวงพ่อรุ่ง ทำมีดก่อนหลวงพ่อเดิมนะครับ เล่มนี้ออกที่โรงตีมีดวัดหนองสีนวลโดยตรงเลยครับ ลวดลายเก่าแก่สวยงามมากฝีมือช่างก็ถือว่าโอเคเลยครับ ลองเลือดลึกนะครับ งดงามมาก มีหลวงพ่อรุ่งหาสวยๆแล้วก็สมบูรณ์แบบนี้ยากนะครับเพราะว่า ช่างเนี่ย ช่างฝีมือจะไม่เหมือนวัดหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหลวงพ่อเดิมช่างเขาจะค่อนข้างมืออาชีพหลวงพ่อรุ่งก็จะ เณรบ้างพระบ้างชาวบ้านแถวนั้นบ้างนะครับ ก็เลยลวดลายอาจจะไม่สม่ำเสมอแล้วก็จะดูไม่ประณีตเท่ากับหลวงพ่อเดิมเนาะ แต่เรื่องความเข้มขลังเนี่ยต้องบอกว่าสุดๆเลยใช้แทนกันได้สบายเลยนะครับ ใครที่หาหลวงพ่อเดิมไม่ได้ก็ลองดูหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะครับ รับประกันเลยว่าทุกท่านจะได้มีดสวยแท้ทันยุคแล้วก็พุทธคุณดีเข้มขลังแน่นอนนะครับ งดงามมากๆที่สุดเลยเล่มนี้ตะกรุด9ดอก มีที่ปลายด้ามอีกดอกหนึ่งเป็นตะกรุดใหญ่นะครับ หายากมากเลยครับมีดทรงนี้ งดงามเหลือเกินนะครับพุทธคุณครอบฟ้าครอบจักรวาล หวายเก่าๆเดิมๆไม้ออกสีแดงๆไม่แน่ใจว่าเป็นไม้อะไรนะครับเนื้อค่อนข้างหอมเลย เป็นไม้ที่เนื้อ หอมนะครับ ผ่านจมูกได้รู้สึกกลิ่นหอมๆฟุ้งออกมา มีความหอมในเนื้อไม้นะครับ เก่าแก่สวยงามมากๆเลย ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับใครชื่นชอบสนใจนะ หลวงพ่อรุ่งหลวงพ่อเดิมนะครับ ติดต่อสอบถามมาพูดมาคุยกันได้ที่อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมมีทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับจะเป็นคนละเบอร์นะเพราะว่า เป็นเบอร์เกี่ยวกับลูกค้าเก่าด้วยจริงๆเบอร์ไลน์ก็สามารถโทรมาได้นะครับแต่ว่า สัญญาณจะไม่เสถียร ยังไงถ้าจะติดต่อก็เอาตามที่อยู่ใต้คลิปนะครับมี เบอร์โทรก็ 0981165214 อันนี้ติดแน่นอน ส่วน 0647210959 อันนี้เอาไว้แอดไลน์คุยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ